Marantz PM30 นะครับ เป็นแอมป์ตัวที่ได้มานะครับ ก็เบื้องต้นก็คือ พังไปข้างหนึ่งนะครับทรานซิสเตอร์ถูกซ่อมมานะครับ ใช้เบอร์แทนซ่อมมานะครับ มาดูแล้วก็มาไล่วงจรปรากฏว่า เสียบแล้วไฟไม่เข้าก็ มาเจอเจ้าชุดนี้ครับ ด้านหลังเนี่ยนะครับ ก็รัด เทอร์โมฟิวส์ขาดนะครับ ก็ต่อผ่านเลยไม่ใช่ฟิวส์นอกนะครับ ฟิวส์นอกมีละครับ แต่ฟิวส์ในตัวของหม้อแปลงนี่พัง แล้วก็มาดูเปลี่ยน ทรานซิสเตอร์นะครับ คู่หนึ่ง เดิมๆถูกเบอร์แทนมานะครับ อันนี้ก็มาเปลี่ยนเบอร์แท้เป็นแบบดาริงตัน D1254 คู่กับ D1894 นะครับ เปลี่ยนเหมือนกัน สั่งทรานซิสเตอร์จากจีน แล้วก็เปลี่ยน R output นะครับ แล้วก็มี R ในภาคได้4ตัวในไหม จบลงด้วยการปรับกระแส idle นะครับ ก็ปกติใช้งานได้ปกติทั้งหมดนะครับ ย้ำปิ้นนะครับ ก็มีอาการ เปิดบางทีแล้วหลบๆนะครับ selector เรียกช่องสัญญาณหลบก็ ย้ำปริ้นหายนะครับ ใช้การได้ดีนะครับนี่อีกตัวหนึ่งครับ Marantz PM30 นะครับของญี่ปุ่นแท้นะครับ C ภาคสายไฟนี่เป็น Audio นะครับ ซุ้มเสียงใช้ได้เลย แอมป์ Marantz เดิมๆจะใช้ IC ตัวนี้นะครับ IC input นะครับส่วนมากจะใช้เบอร์ AN 7062 นะครับ ชุดปีนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวของนอกเราสังเกตตรงนี้ครับ พวกหัวน็อตต่างๆนะครับ มันจะเป็นหัวทองแดงนะครับ หัวทองแดง ตัวนี้ญี่ปุ่นแท้ครับ นำเข้าญี่ปุ่นแท้ โอเคนะครับ